สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางที่ไปวัดดอนธาตุนะครับ ซึ่งเป็นวัดอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดแห่งนี้นะครับก็คือเป็นดอน แล้วก็เป็นวัดที่เป็นเกาะนะครับ ระหว่างของแม่น้ำมูลนะครับ จะแยกเป็นสอง ฝากฝั่งแล้วก็ล้อมเกาะนี้ไว้นะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมานะครับก็คือเป็นวัดที่หลวงปู่มั่นนะครับภูริพัตโตนะครับ แล้วก็หลวงปู่เสากัตตสีโลนะครับ เป็นคนก่อสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นที่เหมาะแก่การวิปัสสนากรรมฐานนะครับสำหรับสายกรรมฐาน ของเรานะครับ ซึ่งเวลาเราจะข้ามไปที่วัดนะครับ เราก็จะต้องข้ามด้วยเรือนะครับ ซึ่งทางวัดนะครับบริการให้ฟรีนะครับ ก็จะเดินทางไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ ก็จะข้ามไปถึงนะครับ วัดดอนธาตุนะครับ ซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เราก็จะไปสักการะนะครับ มีเจดีย์นะครับที่เป็น บริเวณสักการะนะครับของพระอริยสงฆ์นะครับ ที่เราเคารพนับถือนะครับ พระอาจารย์เสากันตสีโลนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็มีผู้คนนะครับไปกราบสักการะ เรื่อยๆนะครับ ก็จะ ไปชมกันนะครับว่ามีความสวยงามยังไงนะครับอันนี้ก็คือป้ายนะครับ วัดดอนธาตุนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นกุฏิของหลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ ซึ่งเป็นเกจิพระอาจารย์ชื่อดัง แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ อันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากทุกๆท่านนะครับ ไว้เพื่อ เราจะได้เป็นสิ่งที่ระลึกถึงนะครับ ว่าเราได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ ที่ครูบาอาจารย์ สาย วิปัสสนากรรมฐานนะครับ ได้มาก่อสร้างไว้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปข้างในนะครับ แล้วก็จะไปได้สักการะนะครับที่เจดีย์นะครับ ซึ่งบรรยากาศที่วัดนะครับ มีความร่มรื่นนะครับเป็นอย่างมากนะครับ ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนก็มีความสงบจิตสงบใจนะครับ แล้วก็ได้ ธรรมะนะครับในการดูแลรักษาใจตนเองมากมายเลยนะครับ สำหรับบริเวณข้างในวัดนะครับ เราก็จะเดินทางนะครับเข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ผ่านป่าแมกไม้ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ สอนเกี่ยวกับคติเตือนใจนะครับ หลายๆอย่างทำให้เราได้อ่านแล้วก็คอยเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทำให้เราได้ธรรมะนะครับ ซึ่งทางวัดก็มีการปลูกต้นไม้นะครับ ให้ความร่มรื่นนะครับ ตลอดทั้งเกาะนะครับ มีความเย็นสบายนะครับ สบายทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็สบายใจด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ถึงนะครับพระมหาเจดีย์นะครับที่เป็นที่ไว้นะครับอัฐบริขารนะครับสักการะอนุสรณ์ให้กับหลวงปู่เสา กตสีโลนะครับ ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังนะครับ แห่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดินแดนแห่งนักปราชญ์นะครับ อันนี้เราก็จะไปสักการะนะครับที่กุฏินะครับหลวงปู่นะครับที่ได้สร้างไว้แล้วก็เป็น ที่ เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับ แล้วก็มีทางจงกรมนะครับ เราก็มากราบสักการะนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ